ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ เรื่องวันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องของไฟที่กำลังไหม้บ้านเรานะครับ ไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านเรานะ <laughs> บ้านใครล่ะ ก็คือบ้านของเรานี่เอง นั่นก็คือบ้านเราเมืองเรานะครับ <laughs> ทีนี้ฟังให้ดีๆ ไฟนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมดสองกองใหญ่ๆ นะครับ เดี๋ยวจะบอกท่านว่าไฟสองกองใหญ่ๆ คืออะไร ใครเป็นคนจุดไฟเผา แล้วเกิดไฟเผาแล้วเนี่ย จะดับมันยังไง <laughs> นี่ศาลจะบอกท่านอย่างนี้ ฟังอีกครั้ง ไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านเราตรงนี้ มันได้แก่ไฟอะไร ใครเป็นคนจุดไฟเผา แล้วจะดับไฟนี้ได้ยังไง นี่ท่านติดตามรับฟังรับชมดูก็จะเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งนะครับ เอา อันดับแรกมาดูก่อน ไฟที่ว่านี้คืออะไรนะครับ ไฟที่ว่านี้ก็คือไฟสงครามสองประเภท ไฟสงครามสองประเภทที่กำลังลุกไหม้ขณะนี้นั้น ไฟประเภทที่หนึ่งได้แก่ไฟนิติสงคราม ท่านคงจะได้ยินแล้วเข้าใจแล้ว ไฟอันนี้เกิดจากการร้องเรียนของพวกนักร้อง นักร้อง นักร้องพวกนี้ ได้ยินได้เห็นอะไรมาไม่ได้ ถูกผิดยังไม่ได้ต้องพิสูจน์ละ <laughs> เอาไปร้องไว้ก่อน ร้องใคร ก็ร้องศาลนะสิครับ <laughs> ร้องศาล ศาลอะไร ศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้ท่านเข้าใจแล้วนะครับ ท่านก็คงทราบต่อไปอีกแหละ ใครบ้างที่เป็นนักร้องในบ้านเราเมืองเรา คงไม่ต้องไประบุตัวเขานะครับ อันนี้คือไฟกองที่หนึ่ง ไฟนิติสงครามที่มันกำลังลุกไหม้บ้านเราเมืองเรานะครับ เป็นเรื่องของบรรดานักร้อง ร้องนักการเมือง <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเขาจะร้องนักการเมือง เรียกว่าจุดไฟเผานักการเมือง ไปดูไฟกองที่สองที่มันกำลังลุกไหม้บ้านเราเมืองเรา คือไฟที่เกิดจากวาทกรรม ไฟที่เกิดจากวาทกรรม ไฟที่เกิดจากวาทกรรมนี่มันขยายมากยิ่งกว่าไฟนิติสงคราม ไฟนิติสงครามนั้นยังเกิดในกลุ่มบุคคลไม่มากนัก แต่ไฟที่เรียกกันว่าไฟ วาทกรรมมันเกิดได้กับบุคคลทุกประเภททีเดียว ไฟวาทกรรมที่ว่านี้มีตั้งแต่ผู้คนทั่วไปที่ส่งสารผ่านโซเชียลกันนั่นแหละ ส่งสารผ่านโซเชียลกัน ทำคลิปออกไปแล้วก็มีคนมารุมมาตุ้มมาวิพากษ์วิจารณ์มา กล่าวชี้โทษคนโน้นชี้โทษคนนี้ หรือดุด่าตำหนิคนโน้นดุด่าตำหนิคนนี้ เขาเรียกว่าเข้ามาคอมเมนต์อยู่ในคลิปต่างๆ ล้วนแต่เห็นเขาพูดแล้วก็ด่วนสรุป ชี้แล้วว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิด คนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้ ยกยอคนนั้นตำหนิติติงคนนี้ อันนี้เป็นสงครามวาทกรรม เรียกกันว่าไฟเกิดจากวาทกรรม นอกจากนั้นไฟที่เกิดจากวาทกรรมนี่เกิดจากโซเชียล เกิดจากชาวบ้านชาวเมืองตำหนิติติงกันทั้งผ่านทางคลิป ผ่านทางโซเชียลแล้วไม่พอ ไฟวาทกรรมที่มันร้ายแรงมากที่สุดก็คือไฟวาทกรรมที่เกิดจากบรรดาผู้นำประท้วง <laughs> เรียกว่าผู้นำม็อบนะครับ ผู้นำม็อบนี่ผ่านมาแล้วหนึ่งยก แล้วยังมีข่าวอีกว่าจะมีการสุมกองไฟยกต่อไปอีกนะในเดือนถัดไปนี่แหละ ข่าวว่าจะมีการประท้วงมีการชุมนุมใหญ่ นั่นก็หมายถึงว่าจะมีการสุมไฟกองใหญ่ขึ้นมาอีก บรรดาผู้นำม็อบนี่เป็นผู้ที่จุดกองไฟด้านวาทกรรมเนี่ยได้มากที่สุดนะ จะเห็นว่ามีผู้คนได้ยินได้ฟังวาทกรรมของผู้นำม็อบแล้วก็พากันไปรุมไปตุ้มไปรวมพลกันจำนวนหลายร้อยหลายพันหรือหลายหมื่นนะครับ อันนี้สังคมไทยเรานี่ถูกไฟวาทกรรมเนี่ยไหม้มาจริงๆ ไม่ใช่มันมาไหม้เฉพาะในช่วงนี้ขณะนี้มันไหม้มาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ 2475 โน่น ไฟวาทกรรมเนี่ยมันไหม้มาเดี๋ยว 2475 ไหม้มาเรื่อยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบบประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยนี่แหละยิ่งเกิดมีไฟวาทกรรมมากที่สุด ไฟวาทกรรมนี่มันเกิดอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ ชาวบ้านก็ก่อเกิดได้ ผู้นำม็อบก็ก่อเกิดได้ ยังไม่พอ ไฟวาทกรรมเกิดได้แม้แต่ในสภา ในสภาก็มีการก่อเกิดวาทกรรม มีการทิ่มเถียงโต้เถียงทะเลาะกันกล่าวกันบางครั้งบางคราวไร้เหตุไร้ผลก็มี นี่แม้ในสภาก็ยังมีการก่อกองไฟประเภทวาทกรรม อันนี้มันมาอยู่หลายยุคหลายสมัยนะครับ ประชาธิปไตยอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่าเป็นเหตุให้เกิดไฟวาทกรรมไหม้บ้านไหม้เมืองไม่มีความสงบสุขเลย อันนี้คือไฟสองประเภท นี่แหละคือไฟที่มันกำลังลุกไหม้บ้านเราเมืองเรานะ ทีนี้ประเด็นต่อไปจะไปบอกว่ามันเกิดจากใคร ทำไมมันจึงเกิดนะ <laughs> ไปดูว่าไฟสองกองนี้มันเกิดจากใคร มันเกิดจากภายนอกหรือเกิดจากภายในนะครับ ไฟสองกองนี้มันเกิดได้ทั้งภายนอกและภายในนะ ไปดูไฟสองกองนี้ที่มันเกิดจากภายในก่อน <laughs> เกิดจากภายในก็หมายถึงคนของเราเองในบ้านเราเมืองเรานี่แหละ จุดไฟเผากันเองนะครับ ดูจากสงครามนิติสงครามมันก็เป็นเรื่องของคนภายในนี่แหละ จุดไฟเผากันเองนะ ไม่ใช่ที่ไหน เป็นลักษณะของประเภทเผากันเองนะครับ คิดดูสิว่าเผาพวกกันเองเนี่ยมันฉลาดหรือมันไม่ฉลาด <laughs> นี่ไฟนี่สงครามนี่เป็นไฟที่เกิดจากภายในเผากันเองนะครับ ไฟประเภทที่สองก็คือไฟประเภทที่เรียกกันว่า วาทกรรม ไฟที่เกิดจากวาทกรรมนี่ก็เป็นไฟที่เกิดทั้งภายในและก็ภายนอก ไฟภายในก็คือพวกเราเอง <laughs> ประชาชนเราเองนะครับ ของเราเกิดไฟเผากันเอง เรียกกันว่าเกิดตำหนิติติงกันเอง ด่ากันเอง เรียกว่าชี้โทษเพ่งโทษกันเอง โดยไม่มองตัวเอง นี่ตำหนิติติงกล่าวท้วงติงกัน คุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นอย่างนี้ คุณทำผิดอย่างนั้น คุณทำผิดอย่างนี้ คุณไม่ดีอย่างนั้น คุณไม่ดีอย่างนี้ นี่ด่าทอกันอยู่แทบจะทุกวันทางโซเชียลนะครับ นี่ก็เป็นไฟวาทกรรมที่เกิดจากภายใน เรียกว่าเป็นคนของเราเองจุดไฟเผาพวกเราเองนะครับ ทีนี้ไฟวาทกรรมนี้เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่ามันเกิดภายในเป็นคนเราเผาพวกเราเอง มีนอกประเทศก็มีไฟวาทกรรมนี่ เราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวนี้บรรดาผู้คนระหว่างประเทศ เป็นทั้งชาวบ้านประชากรธรรมดา เป็นทั้งผู้นำทางการเมืองระหว่างประเทศ ต่างก็ชี้โทษด่าทอมาถึงเราก็มี คนที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนั้นก็ตำหนิติติงชี้โทษ โยนไฟมาใส่พวกเรา ซึ่งเป็นคนภายในประเทศ ก็ถูกไฟจาก เรียกว่ารับไฟจากภายนอกเข้ามาเผาภายใน เรียกว่าเอาไฟภายนอกเข้ามาเผาภายใน โบราณท่านบอกว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าโบราณท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าเรานี่รับไฟภายนอก <laughs> รับไฟภายนอกเข้ามาเผาภายในบ้านเราเอง
คนนี้ความเป็นจริงนั้นเราไม่น่าจะนำไฟภายนอกเข้ามาเผาบ้านเรานะครับเราเห็นไฟภายนอกเราควรจะต้องช่วยกันดับไฟภายนอก คนภายนอก พูดอะไรท้วงติงอะไรมาเราไม่ต้องเอามาเป็นไฟแต่เราเอามาเป็นน้ำดับนั่นหมายความว่าเมื่อมีคนกล่าวร้ายบ้านเราเมืองเราเราก็เอามาเป็นข้อคิดเอามาช่วยกันตามติดเหตุการณ์แล้วช่วยกัน ป้องกันแก้ไขเขาพูดอย่างนั้นเราจะแก้ไขยังไงเราจะช่วยกันป้องกันยังไงเราจะช่วยกันกำจัดไฟนอกยังไง เราจะต้องทำอย่างนั้นมันจึงจะไม่เป็นการนำไฟภายนอกเข้ามาเผาภายในมันต้องช่วยกันดับไฟภายนอกมันถึงจะถูกต้อง มันต้องคิดอย่างนั้นท่านที่เคารพครับ
ไม่รู้จักตัวเองแล้วก็ไม่เพ่งโทษตัวเองแต่ไปเพ่งโทษแต่ผู้อื่น ไปเพ่งโทษแต่ผู้อื่น การไม่รู้จักตนเองไปเพ่งโทษแต่ผู้อื่นนั่นแหละเป็นมูลเหตุให้เกิดทั้งไฟ นิติสงครามแล้วก็ไฟวาทกรรมโบราณท่านกล่าวไว้ ในคำโครงโลกนิติท่านบอกว่า
โทษผู้อื่นเพียงเมล็ดงาปองติสินนินทาห่อนเว้นโทษตนเท่าภูผาหนักยิ่ง ป้องปิดชิดซ่อนเร้นเรื่องร้ายให้ศูนย์
นี้คือ ไฟสองกองเกิดจากเราไปเพ่งโทษแต่ผู้อื่น เห็นผู้อื่นเขาทำอะไรบางครั้งบางคราวไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเราก็ไปชี้โทษแล้วคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นทำผิดอย่างนี้ บางครั้งบางคราวเพียงแต่ได้ยินเสียงพูดยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรยังไม่ทราบว่าผู้นั้นท่านมีเจตนาอย่างไรจึงพูดอย่างนั้น พอได้ยินอย่างนั้นแล้วก็กลายเป็นคนประเภทไม่รู้จักพกหินแต่พากันพกนุ่น โบราณท่านจึงบอกว่าพกหินดีกว่าพกนุ่นแต่ว่าเราไม่เป็นอย่างนั้น เราได้ยินอะไรมาเราก็ ตื่นตูมเรียกว่าตระหนกตกใจโอ้ยคนนั้นพูดอย่างนี้ถือเป็นคนไม่ดีพูดไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนที่ขายชาติขายบ้านขายเมืองเป็นคนทรยศ ต่อประเทศชาติของตนเอง เพียงแต่ได้ยินเท่านั้นแหละยังไม่รู้ว่าคนพูด มีเจตนาอะไรได้ยินเท่านั้นแหละก็ตื่นตูมไปแล้ว อันนี้ไปชี้โทษทันทีเลย อย่างนี้ก็มี อันนี้แหละ คือการไปเพ่งโทษผู้อื่นว่าข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมบ้านเราอันนี้อยากจะเรียนฝากท่านเคารพบอกว่าถ้าหากว่าเราไปเพ่งโทษแต่ผู้อื่นไม่มองตัวเองนั้นมันจะไม่มีความสงบมันจะเป็นไป ไหม้บ้านไหม้เมืองอย่างนี้ตลอดชั่วนาตาปี อยากจะยกตัวอย่างเรื่องของคำสอนในทางพระคริสต์เอามาฝากท่านที่เคารพ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าคนที่จะไปเพ่งโทษผู้อื่นนั้นควรจะต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีบาปติดตัว <laughs> ไม่มีบาปติดตัวเท่านั้นแหละ จึงจะไปเพ่งโทษผู้อื่นได้ กล่าวถึงพระเยซูเจ้าในสมัยหนึ่ง พระองค์ประทับอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง บังเอิญมีพวกธรรมาจารย์นี่จับหญิงคนหนึ่งมา แล้วก็มากล่าวกับองค์พระเยซูเจ้าบอกว่านี่ท่านที่เคารพ หญิงคนนี้เป็นคนที่ประพฤติชั่วร้ายแรง เป็นคนที่กระทำผิดประเวณี โบราณอาจารย์ท่านสอนว่าคนที่ผิดประเพณีนี้ คนที่ผิดประเวณีนี้จะต้องเอาอิฐหินดินเหล่านี้ขว้างปาใส่ให้จนตาย ส่วนท่าน ท่านจะทำประการใด นี่เขามาถามพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ได้ยินเช่นนั้นก็เลยตรัสกับพวกนั้นบอกว่านี่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายนี้เป็นคนที่เคยมีบาปหรือไม่ ทุกท่านที่มานี้ใครบ้างไม่เคยมีบาป ใครบ้างไม่เคยทำผิด คนที่มีจิตมีกายมีใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง คนไหนบ้าง มีไหม ถ้ามีคนที่บริสุทธิ์อย่างนั้นแหละ จึงควรที่จะมาเอาอิฐหินดินขว้างปาใส่หญิงคนนี้ ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่มีบาปแม้น้อยนิด ไม่ว่าบาปทางกายทางวาจาทางจิตใจ ถ้าท่านมีบาปอย่างนั้น ถือว่าท่านไม่บริสุทธิ์ ท่านไม่บริสุทธิ์ ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำอันตรายกับหญิงคนนี้ พอพระเยซูเจ้าตรัสอย่างนั้นบรรดาพวกธรรมาจารย์ก็ย้อนมาคิดถึงตัวเองว่าเรานี่ก็มีความผิดไม่มากก็น้อย เราก็มีบาปไม่มากก็น้อย เพราะนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขว้างปาหญิงคนนี้ คนที่มาจำนวนนั้นก็พากันหนีหมด เนื่องจากทุกคนไม่มีใครบริสุทธิ์ในกายวาจาจิตเลย มีบาปติดตัวไม่มากก็น้อย <laughs> เมื่อมีบาปติดตัวไม่มากก็น้อย ก็รู้ตนเองว่าตนเองไม่บริสุทธิ์ จึงพากันหนีกลับไปหมดเลย เมื่อพวกคนหนีกลับไปหมดแล้ว องค์พระเยซูเจ้าก็ตรัสกับหญิงคนนั้นบอกว่านี่เธอ พวกเขาหนีไปหมดแล้ว ท่านก็จงกลับไปบ้านเถิด ฉันเองก็ไม่ทำอันตรายเธอ แต่ว่าตอนนี้ไปเธออย่าทำผิดอีก อย่าทำผิดบาปอีก อย่ากระทำการล่วงประเวณีอีก อย่าทำผิดประเวณีอีก กลับไปเถิดนะ หญิงคนนั้นได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสเช่นนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มในองค์พระเยซูเจ้าที่ไม่ชี้โทษอะไรแล้วยังเป็นคนให้อภัยตัวเองด้วย สำนึกในพระคุณขององค์พระเยซูเจ้า อำลาองค์พระเยซูเจ้ากลับไปบ้านเมืองแห่งตน นี้เป็นการชี้เห็นว่าคนเรานั้นจะไปชี้โทษแต่คนอื่นนั้นมันไม่ถูกนะ เราเองก็มีความผิดมีความบกพร่องมีการกระทำไม่ดีไม่ชอบอยู่ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นย้อนไปดูคนที่ก่อนิติสงคราม คนที่ก่อนิติสงครามนั้นต้องย้อนดูตัวเองว่าตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่ กระทำผิดทางกายวาจาใจหรือไม่ ถ้าเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว ตามหลักคิดข้อนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้โทษคนอื่น ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนผู้อื่น เพราะตัวเองนั้นก็เป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ อันนี้เป็นข้อคิดจากแนวคำสอนขององค์พระพุทธเจ้านะครับทำนองเดียวกันอีกประชาชนที่ตำหนิติติงผู้อื่นทางโลกโซเชียลนั้นก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ผู้นำม็อบก็เช่นเดียวกัน ไปชี้โทษคนนั้นชี้โทษคนนี้ หานึกถึงโทษตัวเองไม่ โทษตัวเองนั้นหนักยิ่ง แต่ปิดชิดซ่อนเร้นเรื่องร้ายหายสูญ อันนี้ไปดูดีๆ <laughs> บรรดาผู้ที่ไปฟ้องร้องผู้อื่น บรรดาผู้ที่ไปชี้โทษผู้อื่นน่ะ ตนเองมีส่วนผิดหรือไม่นะ ถ้าตัวเองมีส่วนผิดแล้ว แล้วจะไปเอ่ยอ้าปากตำหนิชี้โทษผู้อื่นนั้น เพราะแม้ตัวเองก็ยังเป็นคนที่มีบาปติดตัวอยู่แล้วนี่ครับ อันนี้คือเหตุเกิดสงคราม เกิดจากการไปชี้โทษผู้อื่น โดยไม่เพ่งดูโทษตัวเอง อันนี้เป็นประการสำคัญที่ชี้บอกให้เห็นว่าไฟสองกองนั้นเกิดจากการไปเพ่งโทษผู้อื่น แต่ไม่ดูโทษตัวเองนะครับ ประการสุดท้ายอยากจะเรียนบอกว่าไฟสองกองนี้จะดับได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นไฟที่เกิดจากนิติสงคราม หรือไฟที่เกิดจากวาทกรรมก็ตาม จะสามารถดับได้ไม่ยากอย่างที่คิด <laughs> ไฟสองกองนี้จะสามารถดับได้ไม่ยากอย่างที่คิด เวลาจะดับไฟสองกองนี้ก็ต้องดับด้วยการมามองตรงข้ามเมื่อกี้นี้มองโทษ มองสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม มองแต่ความผิดของผู้อื่น มันจึงเกิดไฟไหม้บ้านไหม้เมือง เพราะนั้นวิธีการดับไฟสองกองนี้ก็ต้องมองตรงข้าม แทนที่จะไปมองแต่ความผิดชี้แต่โทษต่อไปกลับตรงข้ามมามองหาความดี นั่นก็คือคนในสังคมเราไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน มันมีทั้งคนดีแล้วก็มีทั้งคนไม่ดี ในคนคนเดียวกันมีทั้งส่วนดีและส่วนที่ไม่ดี เพราะนั้นเราจะไม่ไปขุดค้นหาส่วนไม่ดี จะมาขุดค้นหาแต่ส่วนที่มันดี เราจะไปมองส่วนที่เป็นความดีนะครับ คนที่มาเป็นผู้นำของชาติบ้านเมืองก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่จะดีบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอไป มันอาจจะมีดี แล้วก็จะมีชั่วผิด มีบาปติดอยู่ แต่ว่าบาปนั้นจะมีน้อยนิด สรุปว่าคนหนึ่งๆนั้นจะเป็นคนธรรมดาก็ตาม จะเป็นนักการเมืองก็ตามเนี่ย จะมีพระประจำตัวมากกว่า ในวันหนึ่งๆจะมีพระประจำตัวอยู่ในจิตในใจมากกว่าที่จะมีส่วนที่ไม่ดี ส่วนที่ไม่ดีขอเรียกกันว่าผี <laughs> มันจะมีผีเข้ามาสิงในจิตใจ เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ผีก็คือกิเลส ผีคือกิเลส ฟังให้ดีๆนะ ผีมาก็ทำให้จิตใจมัวหมอง ผีมาทำให้จิตใจหดหู่ จิตใจเศร้าสร้อย นั่นแหละคือผี ผีคือกิเลส มันมาเป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าในวันหนึ่งๆ 24 ชั่วโมงนี่มันจะมีพระมากกว่านะ พระมาผีก็หนี พระมาผีก็หนี ผีหนี พระก็มา <laughs> ฟังให้ดีนะ พระมาผีก็หนี ถ้าผีหนี พระก็มา นี่ พระคือความดี ผีคือความชั่ว ในใจของคุณปุถุชนมันสลับกันอยู่อย่างนี้ แต่ว่าในวันหนึ่งมันจะมีพระมากกว่ามีผี เพราะนั้นเราจะหาคนดีโดยบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดยไม่มีส่วนผิดบกพร่องเลยเนี่ย ท่านไปหาแต่คนดีอย่างนั้นในสังคมโลกนี้ไม่มีหรอก มันไม่มี จะไปหาคนดีโดยส่วนเดียวนั้นมันไม่มี คำสอนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาส ท่านสอนไว้เป็นมรดกธรรมอันล้ำลึก ท่านบอกว่า ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสท่านสอนไว้บอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง นี้เป็นมรดกธรรมชิ้นสำคัญที่จะเอามาใช้ระงับดับไฟ เอามาใช้ระงับดับไฟ ไฟสองกองนี่ ไฟที่เกิดจากนิติสงครามก็ตาม ไฟที่เกิดจากวาทกรรมก็ช่างเนี่ย จะสามารถดับได้ด้วยข้อคิดคติธรรมของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ คือเราจะไปหาคนที่มีดีโดยส่วนเดียวเนี่ย มันไม่มีหรอก <laughs> ไม่ว่าจะในสังคมไทยบ้านเราเมืองเรา หรือจะเป็นสังคมโลกพ้นโลกก็ตาม คนมันมีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนเสียอยู่ในตัวเอง แต่เราจะต้องเลือกคนที่มีดีมากกว่ามีเสีย เรียกว่าเลือกดีมากกว่าส่วนที่ไม่ดี เราจะไม่ไปมองส่วนที่มันผิดขาดตกบกพร่องเล็กๆน้อยๆเราจะไม่เอามาเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่เราจะมองหาส่วนดีหาจุดเด่นของคน คนที่เป็นผู้นำประเทศนี่จะเป็นชายก็ดีเป็นหญิงก็ช่างนี่ เขาจะมีดีอยู่ ท่านหาดีเขาให้เจอ หาดีเขาให้เจอหาดีของผู้นำให้เจอถ้าเรา จะไปมองความดีของนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีจะเป็นสสทั้งฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเขาจะมีดีทั้งนั้น หาดีเขาให้เจอ อย่าไปเพ่งขุดคุยหาส่วนที่มันไม่ดีไม่ชอบ เราจะไม่ไปเพ่งโทษถ้าไปเพ่งโทษมันก็จะเกิดไฟนิติสงครามมันก็จะเกิดไฟวาทกรรมตามที่กล่าวมาแล้ว เพราะนั้นไฟมันเกิดจากการไปเพ่งโทษเราจะไม่ไปเพ่งโทษ เราจะต้องมาหาส่วนที่เป็นพระส่วนที่มันดีอยู่ในจิตในกายวาจาใจ ของบรรดาผู้นำของประเทศ นะ ดูให้ดีๆหาความดีตั้งแต่รัฐมนตรีตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรี หาให้เจอทุกคน หาความดีในสสฝ่ายรัฐบาลหาความดีของสสฝ่ายค้าน กระทั่งหาความดีของพี่น้องประชาชนทุกคนหาความดีเขาให้เจอเมื่อหาความดีของเจอแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นแหละมายกย่องชมเชยเขา มายกย่องชมเชย มาส่งเสริมให้ความดีเหล่านั้นทวีคูณยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นถ้าเราหาความดีของนายรัฐมนตรีเจอหาความดีของรัฐมนตรีแต่ละท่านเจอหาความดีของสสแต่ละท่านเจอ แล้วเอาความดีอันนั้นแหละมาตีฆ้องร้องเป่า เอาความดีมาตีฆ้องร้องเปล่าอย่าไปเอาความชั่วมา ประกาศมันจะกลายเป็นไฟขึ้นมาอีก นี่จะต้องมองความดีของเขาให้เจอแล้วความดีนั้นมายกย่องชมเชย เมื่อยกย่องชมเชยความดีของคณะรัฐบาลของสสฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านตลอดทั้งหาความดีของญาติสนิทมิตรสหายให้เจอแล้วเราก็จะ ช่วยกัน ยกย่องชมเชยถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ทำความดีที่มีอยู่นั้นทวีคูณยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเมื่อเราเห็นความดีของใครๆแล้วเราก็ยกย่องชมเชยเราก็จะเกิดความรักความสามัคคี เราจะเกิดความรักความสามัคคีเป็นพลังแห่งแผ่นดินที่มาจากความรักความสามัคคีของผู้คนนะครับเมื่อเราเกิดความรักความสามัคคีเหล่านี้ บรรดาไฟที่ไหม้บ้านสองกองมันก็จะดับสูญสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ที่ทำให้บ้านเมืองเราอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองสืบไป แม้จะมีไฟภายนอก เราก็สามารถที่จะช่วยกันระงับดับไฟภายนอกได้ ถ้าเรามีความรักความสามัคคี เพราะนั้นสามัคคีคือพลังของแผ่นดิน คือสารส่วนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชม ขอบคุณครับ